สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมีเมนูมาม่าไส้กรอกชีสแบบง่ายๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณเตรียมมาม่ารสหมู1ซอง เมื่อคุณได้มาม่าแล้วให้คุณนำมาม่าใส่หม้อน้อย ต่อมาให้คุณนำน้ำร้อนใส่ตามลงไปค่ะ และให้คุณพักไว้นานประมาณ3นาที ในระหว่างที่รอมาม่าให้อ่อนให้คุณเตรียมไส้กรอก100กรัม และให้คุณนำไส้กรอกมาหั่นเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ไส้กรอกให้คุณทำให้ร้อนแล้ว และนี่คือมาม่าที่แช่น้ำร้อนนาน3นาทีแล้ว ให้คุณนำมาม่าจัดวางใส่ถ้วย ในขณะที่มาม่ายังร้อนอยู่ให้คุณใส่เชดดาร์ชีส2แผ่นตามลงไปค่ะ ในระหว่างที่ใส่ชีสก็ให้คุณค่อยๆคนส่วนผสมไปด้วยเพื่อให้ชีสละลาย ต่อมาให้คุณใส่ไส้กรอก100กรัมที่เตรียมไว้ตามลงไปค่ะ ให้คุณใส่เครื่องปรุงมาม่าที่เขาให้มา หลังจากนั้นให้คุณใช้ช้อนค่อยๆคนส่วนผสมให้เข้ากัน และให้คุณเสิร์ฟทันทีค่ะ เมนูมาม่าไส้กรอกชีสแบบง่ายๆสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ